ตอนนี้นะคะ ขันก็อยู่ป่าเห็ดแล้วนะคะ มาเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันกับขันเด้อ มาหาขันเลย วันนี้มีเพื่อนมาดูเก็บเห็ดด้วยค่ะ มาเก็บด้วยกันเด้อค่ะ วันนี้มีเพื่อนมาหาเห็ดด้วยค่ะ
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ อันนั้นเราไม่เอานะ
ไม่ใช่ อันนี้อ่ะ
นั่น นั่น ดอกนั้น
ขายแล้วบอก โอ้ยนักน้ำ
ขายแล้ว <laughs> ดอกนี้งามงามนี่ งามหลาย
อ๋อดอกเนี่ย
นี่จ้า โอ้ดอกอย่างสวย ดอกอย่างงามเลย นอนรอ ขาวขาวขาวอวบอวบ โอ้ย ชึบ สวยมาก มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามาน่ะ นั่นมีเพื่อนมาด้วย 3ดอกตั้งโจโก้อยู่นะพี่เปิ้ล
ไหน
ดู
นี่ดอก
นั่นแหละ
ไม่แก่เหรอ
ไม่ นี่
ไม่นี่ดอกมาเก็บเลย
นี่ นี่
ขอเก็บเด้อ
เก็บเลย เก็บเลยค่ะ เก็บเลย
ถ่ายคลิปก็ถ่ายไป
เก็บเลยค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อ๋อใช่ใช่
เอาเลย เอาเลย ไม่เป็นไร
มันหลุดนะ
ตัดขาเอาเลยค่ะ
มือใหม่หัดเก็บ
นี่จ้า สวยๆ งามๆ ดอกนี้ก็สวยค่ะ คันมาเก็บเห็ดมื้อนี้คันกะสิเก็บให้พี่เขาเลยค่ะ เก็บให้กับซอยพี่เขาเบิดเลย สวยๆ งามๆ ค่ะ เสียงพี่เขาอาละ คันก็จะเก็บเห็ดมันปูค่ะ พี่เขาเก็บเห็ดผึ้งหวาน คันละสะออนเห็ดมันปูแหม คันไปเห็นไว้พ้อไว้เห็นไหมจ๊ะ นี่ไหม ดูจุ่มนี้ แต่มันอยู่ข้างล่างเนาะ เห็ดอีหยังเนาะ มื้อนี้ เอื้อยเรามาเก็บนำจ้ะ คันก็เลยปล่อยให้เราเก็บเห็ดผึ้ง เก็บเห็ดผึ้งหวาน คือจั่งการเก็บเห็ดเผาะเนาะจ้ะเนาะ เห็นไหม ดอกเขาละบ่ใหญ่เนาะ นี่ เก็บเห็ด เก็บเห็ดมันจ้ะ มันหลายนะ มันคัก การเก็บเห็ด เก็บเห็ดกัน นี่อีก เห็ดเหลืองกำลังสิออกเด้อจ้ะ บัดนี้จ้ะ ค่ะแม่นนั่น ฝนตกมาอีกนี่ ฝนตกน่ะ ฝนตกบ่แฮงน่ะจ้ะ ตกพอซุ่มๆ นี่ วันนี้เขาก็เลยดอกใหญ่ขึ้นมาส่ำนี้ อย่าไปไกลเด้อพี่เปิ้ล เอ้ยเรามาจากอัน เกสลีเบนค่ะ มาหาคัน ขี่รถ มาก็ไกลเติบอยู่ มันชั่วโมงกว่าๆพุ่นตะค่ะ เรามาเก็บเห็ดนำ ค่ะเห็ดมันปูแป๊บนึงจ้ะ แต่ว่าเอื้อยเราว่าเราบ่เอาเห็ดมันปู <laughs> กินหรือยัง กินหรือยัง ต้องขอโทษนำด้วยค่ะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อนนะคะ ดูให้ เหลืองไหม หืม เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู ตัดขาเห็ดตรงนี้แป๊บนึง อะไรนะ <laughs> มันไม่มีหรอกอยู่ป่านี้น่ะ เอาแม่นบอ มันไม่ใช่เด้ ไม่เอาอ่ะ คันไม่เอาอ่ะป่านี้อ่ะ คันจะเอาแค่เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดเหลืองหั่นนะ กับเห็ดดำหั่นนะ กับเห็ดอีหยังอ่ะ เห็ดเนยหั่นนะ แต่เห็ดชามปิญญองคันบ่เอาอ่ะ มันไม่มีดอกอยู่แถวนี้นั่น มันต้องเป็นป่าที่อะไรนะ ที่วัวเขาเลี้ยง เขาไปขี้อะไรน่ะนะ เห็ดชามปิญญองมันจะชอบไปเกิดน่ะนะ ที่หญ้าเก่าๆนะ เห็ดมันปูกำลังดอก ดอกพอกินแซ่บๆจ้ะ ดอกผัดนี่ ดอกกำลังงามๆนี่ส่ำนี่ คันว่าดอกมันแซ่บ เดี๋ยวคันขอเก็บเห็ดมันปูก่อนจ้ะ เห็ดเผิ้งหวานก็เก็บ ถ้าได้เห็ดเผิ้งหวานก็สิให้เอื้อยลาวเบิดเลยจ้ะ มื้อนี้ โอ้ย อันนี้ก็เห็ดผึ้งหวานด้วยจ้ะ โอ้ย อึ๊บ ชึบ กบไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ งามๆ เอาไปกรีดอยู่ตรงนู้น คันมากรีดอยู่ตรงนี้จ้า โอ้ย สวยๆ เลย ตั้งจุมุอยู่ เจอไหมพี่เปิ้ล เจอไหม อ๋อ ได้กรีดแล้วใช่ไหม โอ้ย โอ้ย อย่างสวยเลย ไม่มีหนอนเลยค่ะ ขาวจุนพูนเลย ต้องขอโทษนำนะจ๊ะมื้อนี้มีเพื่อนมานำกับสิเสียงดังแน่เด้อค่ะ แต่ว่าม่วนๆค่ะ เพราะบ่เหงาค่ะ ปกติคันมาผู้ท่าคันมาผู้เดียวคันกับเว้ากับวิดีโอกับโทรศัพท์จังซี่ล่ะค่ะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ยลืมกดค่ะ คันละลืมกดถ่ายตั้งโจโกอยู่งามงามค่ะ เห็ดผึ้งหวาน สวยๆเลยค่ะ ปลาเงินล้านปลาเงินแสน ค่ะ จะตัดขาให้มึงค่ะ ว่าอันนี้ สิมีหนอนบ่เนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ อยู่นี่ มา มา มานี่ มานี่ โอ้ย ก็ยังมีหนอนอยู่เด้อค่ะ แต่ดอกก็ยังสวยๆค่ะ ดอกนี่ โอ้ดอกนี่ก็แน่นดีดีค่ะ มึงขา โอ้ย แต่ว่าเอาเขาไปหนีแล้วเนาะค่ะ แน่นดีโป๊กแล้วค่ะ สวยมากเลย อ้าย
ได้หลายดอกแล้วได้นี่
เออ เห็ดอันนี้ก็กินได้เหมือนกันนี่ เอาเลย นี่ ไม่มีหนอนดอก อร่อยอยู่ คันก็ชอบกินนะเห็ดอันนี้
ที่มันหนึบๆนะ นี่แหละชอบกินอันนี้แหละเนี่ยเออเนื้อมันแน่นดีว่ะเฮ้ย นี่แหละจะกินอันนี้
เห็ดอันนี้อร่อยคันว่านะ คันเก็บไปจังซี่คันก็เอาให้เลาเบิดเลยจ้ะ ให้เอื้อยเบิดเลย เห็ดเผิ่งหวานเห็ดหยังคันก็สิเอาแต่เห็ดมันปูที่เราบ่กินนั่นนะจ้ะ ถ้าคันได้เห็ดเผิ่งหวานเห็ดหยังสิก็ให้เลาเบิดเลยจ้ะ นั่นว่าจ้ะ คันสิบอกเอื้อยเลาเข้าไปป่านั่นกะป่าที่คันเคยมาเก็บหลายๆ จนว่าได้แบกกลับค่ะพงหัน แบกกลับเลยค่ะ จนว่าบ่มีเสื้อจนว่าได้ถอดเสื้อใส่ค่ะป่านั่น ให้เลาเข้าไปป่านั่นค่ะแต่คันจะสิบ่ไป <laughs> ให้เลาเข้าไปเก็บป่านั่นเอา เห็นบ่จ้ะพุ่นนะจ้ะ เดี๋ยวสิเอื้อนเอื้อยเรามาเก็บค่ะนี่ค่ะ โอ้อย่างสวยเลย มาเอานี่ มาเอานี่ อย่างสวยเลยนี่ ได้ไหม เดี๋ยวคันเก็บเลยนะก็สน่ะ โอ้ยสวยๆเลย ดอกงามงาม อย่างสวยเลย ของัดก่อน อึ๊บ ฉุย สวย โอ้ ทากกิน ดอกนี้มาค่ะ งามงาม เห็ดผึ้งหวานจ้ะ โอ้ย อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ ดอกนั่นก็คือสิแม่นอยู่ค่ะ ตุมุนั่น เดี๋ยวตอกนี่ก่อน ลืมกดถ่ายให้เบิ่งค่ะ งาม สวยๆ เลยค่ะ เห็ดผึ้งหวาน หนุ่มๆ